โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่าถ้าเลือกได้หนึ่งตัวละครเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นลาเดสหรือว่าวิลเลียมเนี่ยเราควรเลือกตัวอะไรดีจากการเปิดกาชาฟรี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งใช่ไหมครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังมีไม่ครบอย่างเช่นผมเนี่ยเพิ่งฟุกได้ตัวของลาเดสมาแล้วง่ายสุดเลยผมเลือกวิลเลียมแต่บางคนเนี่ยไม่มีทั้งลาเดสไม่มีทั้งวิลเลียมเลือกตัวอะไรดีเดี๋ยวคลิปนี้มาบอกเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่าสามปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อ่ะอันดับแรกนะครับต้องขอย้ำก่อนแล้วกันว่าผมเนี่ยเปิดกาชาไปประมาณ สองร้อยสามสิบ ครั้งได้ตัวจูเลียสมา สี่ ตัว แล้วก็ใช้เศษอเนกประสงค์ไปอีก สอง เศษก็รวมกันเป็นตอนเนี้ยรวมกันทั้งหมด ห้า ดาวแล้วนะครับแล้วก็ฟุกได้ลาเดสมาค่อนข้างโชคดี เพราะฉะนั้นผมเลยเป็นแบบเลือกง่ายๆเลยก็คือเลือกวิลเลียมใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยติดปัญหาที่ลาเดสก็ไม่มี วิลเลียมก็มีเลือกตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยเอาตัวไหนดีนะครับต้องบอกก่อนว่าสองตัวเนี้ย ดีทั้งสองตัวนะครับแต่ถ้าจะบอกโดยรวมการใช้งานหลักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลง dungeon พี วี พี ตีบอสเนี่ยนะครับผมมองว่าบางทีลาเดสมันขาดไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับลาเดสเนี่ยแทบจะแบบลงอีเวนต์ตีบอสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีลาเดสมันช่วยสร้างโล่บางทีมันช่วยทำให้แบบว่าเราไม่ได้รับ ซี ซี สถานะผิดปกตินะครับเนาะแล้วได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเออบางทีไม่จำเป็นต้องมี support เลยมีแค่ลาเดสตัวเดียวแม่งก็ยืนมันๆนะครับขอแค่ชามี่มาปั๊มตัวของ mana เอส พี ให้อย่างเงี้ยมันก็ยืนได้แบบชิวๆแล้วนะครับแต่บางทีถ้าไม่มีตัวของลาเดสเนี่ยโอ้โหเจอตีทีปุกปักปุกปักตายสตง stun อะไรอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยลาเดสเนี่ยมันเอาไว้ลงทั้ง พี วี พี พี วี อี ได้ด้วยแล้วก็ถามว่าวิลเลียมเนี่ยนะครับหรือว่าหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองเนี่ยนะครับมันเก่งไหมมันเก่งนะ
私が仕切らせてもらうよ。
แต่แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าลง dungeon ลงตีบอสเนี่ย มันมีหลายๆตัวที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากกว่าเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวของวิลเลียมมันจะ buff counter attack ให้เพื่อนพันธมิตรที่มีพลังโจมตีมากที่สุดหนึ่งคนใช่ไหมแล้วก็ buff พลังโจมตีแล้วก็อัตราแบบว่าเพิ่มความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย
私が仕切らせてもらうよ。
แล้วก็บวกตัวเนี้ยพลังโจมตีความคล่องตัวอย่างเงี้ยให้กับในส่วนตัวของแบบว่าพันธมิตรแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวของวิลเลียมเนี่ยมันเลยเอาไปเก่ง พี วี พี ซะส่วนใหญ่ตัวของการลง dungeon เนื้อเรื่อง การตีบอส การ พี วี อี ลง dungeon อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากเล่นแบบไม่มีแท้งเนี่ยใช้วิลเลียมแทนก็ได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวคิดว่าวิลเลียมมันมีตัวอื่นมาแทนที่มันได้ อย่างเช่นถ้าเอาตามตรงนะครับ เอาแบบเอาไว้ตีบอสนะ เป็นตัวละครเอาไว้ตีบอสนะครับ เป็นตัวละครเอาไว้ลง พี วี อี อย่างเงี้ยแซลลี่นะครับลิวชาร์ลอตนะครับ ตัวของอ่าฟินลันนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นสาย damage อย่างเงี้ย ผมมองว่าฟินลันเนี่ยมันเหมาะมากกว่าตัวของวิลเลียมด้วยซ้ำนั่นเองเนาะ เพราะว่ามันบวก buff อัตราคีบวก buff พลังโจมตีแถมบางทีนะครับ ถ้าเราใส่การ์ดเข้าไปเนี่ยมันจะได้ความคล่องตัวมาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เรียกได้ว่ามันเป็น buff ทั้งทีมอีกต่างหากนะขอย้ำ เพราะฉะนั้นตัวของฟินลันเนี่ยมัน buff ทั้งทีมเลยครับ นะเนี่ยบวกทั้งพลังโจมตีนะครับ บวกทั้งในส่วนตัวของอ่าแบบอัตรา critical อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าใส่การ์ดเข้าไปเนี่ยมันจะได้ความคล่องตัวมาด้วยเหมือนกับตัวของอ่าตัววันทอสเลย เพราะฉะนั้นถ้าผมอัพดาวเยอะๆ ตอนนี้ผมมี สาม ดาว ใช้เศษอันดับประสงค์ระดับอันนี้อัพเข้าไปอีกเนี่ย ก็ถ้าเป็น ห้า ดาวปุ๊บเนี่ยก็เร็วกว่าวันทอสแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าฟินลันเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามันแทนที่ได้แถมในการตีบอสเนี่ยมันใช้ได้หลากหลายตัวละครไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของวิลเลียมก็ได้ ใช้ไอ้นี่แทนก็ได้นะครับเนี่ย buff ทำ damage ต่อศัตรูที่แพ้ทางเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพเต็มก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ultimate เนี่ยก็เนี่ยอย่างที่บอกครับบวกพลังโจมตี แล้วก็มันแบบ คือมันมีหลายตัวแทนที่มันได้นะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราไปดู tier list เนี่ย อันนี้คือ tier list สาย พี วี อี นะฮะก่อของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ สังเกตว่าลาเดสติด tier S แต่ว่าวิลเลียมเนี่ยมาติด tier A มันจะอยู่คู่กับชาร์ลอตเพราะว่า skill ชาร์ลอตร่างอาจารย์เนี่ยจะเหมือนกับตัวของไอตัววิลเลียมเลย แต่ว่าชาร์ลอตร่างอาจารย์เนี่ยจะเป็น buff counter attack ทั้งทีมแทน แต่ว่าวิลเลียม buff แค่ตัวเดียวประมาณนี้ไง เห็นไหมครับ นี่ เนี่ยถ้าเอา พี วี อี เนี่ยตัวละครพวกเนี้ยมันดีกว่าวิลเลียมด้วยซ้ำแล้วก็ถ้ามาดู พี วี พี ครับ มาดู พี วี พี เนี่ยนะครับสังเกตลาเดสเนี่ยอยู่สุดเลย เพราะว่ามันโกงจริงครับนะแล้วก็วิลเลียมอยู่ไหนอยู่ tier A เหมือนกัน อ่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้า พี วี พี เนี่ยชาร์ลอตเนี่ยก็จะดีกว่า แล้วก็ถามว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ทำไมเขาถึงใช้วิลเลียมเยอะ อันนี้คือไม่ใช่ tier ที่มันปัจจุบันนะ เพราะว่ามันมีการ reset แบบว่าอันดับมาแล้วนะครับ มันก็เลยไม่เห็นเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นวิลเลียมกับชาร์ลอต อ่าสังเกตว่าทำไมเขาถึงใช้วิลเลียมครับ เพราะว่ามันมีชาร์ลอตร่างซีซั่นหกหรือว่าร่างพังเนี่ยมา สังเกตชาร์ลอตเนี่ยมันโกงมากครับ ฟื้นฟู เอส พี สอง skill ลด cooldown สอง skill แถมยังทำให้เราได้รับ damage น้อยลงอะไรอย่างนี้ด้วย cooldown skill มันดีมากๆ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเป็นชาร์ลอตซีซั่นหกใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยเขาจะเอาตัวของวิลเลียมเนี่ยนะครับเปลี่ยนแทนตัวของชาร์ลอต ชาลอตเนี่ยจะมาแทนที่ของวิลเลียม แล้วคราวนี้พอชาลอตซีซั่นหกมาเนี่ยมันเลือกได้หนึ่งตัวใช่ไหมซึ่งชาลอตซีซั่นหกเนี่ยมันดีกว่าซีซั่นสี่เขาเลยเลือกใช้ซีซั่นหกพอคราวนี้ใช้ซีซั่นหกเนี่ยเราไม่สามารถยัดชาลอตตัวนี้เข้าไปได้เขาก็เลยเลือกจะใช้วิลเลียม meta ปัจจุบันตอนนี้มันจะเป็นตัวของชาลอตกับวิลเลียม อ่าแล้วก็จะมีตัวละครแบบว่าแอสตาจูเลียสอ่าโนเอลนะครับหรือว่าฟาน่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวของลาเดสอย่างเงี้ยแล้วแต่เราจะเลือกใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันมันเลยเป็นแบบนี้อ่าเข้าใจตรงกันเนาะตอนแรกเนี่ยนะถ้าเราจะเล่นแบบไม่ได้มีแบบว่าอ่าตัวของชาลอตซีซั่นหกเนี่ยมันก็เป็นตัวของชาลอตนะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนแทนวิลเลียมแล้วก็เอาวิลเลียมเนี่ยออกไปแล้วก็แทนที่ด้วยตัวอื่นอาจจะเล่นชาลอตคู่กับลาเดสอาจจะได้ชาลอตคู่กับฟินลันนะครับหรือว่าเล่นกับตัววันทอสก็ได้อันนี้แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นถ้าโดยมุมมองโดยรวมเนี่ยจากการใช้อเนกประสงค์เนี่ยผมมองว่าลาเดสเนี่ยจะคุ้มค่ากว่าแต่ขอย้ำว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบถ้าใครต้องการเล่นทีม พี วี พี speed ยังไงก็ต้องมีวิลเลียมนะครับยังไงก็ต้องมีวิลเลียมเพราะปัจจุบันวิลเลียมก็ยังได้ใช้ใน พี วี พี ปัจจุบันอยู่ดีนะครับเนาะลาเดสก็ได้ใช้แหละแต่ว่าน้อยกว่าขอย้ำถึง tier มันจะดูสูงกว่านะ tier ลาเดสอยู่ tier S บวกก็จริงแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้วิลเลียมอยู่ดีเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้วิลเลียมคู่กับตัวของชาลอตล่างซีซั่นหกจบเลยอันนี้คือข้อเท็จจริงถึงตัวของลาเดสเนี่ยจะอยู่แบบระดับสูงกว่าก็จริงแต่ส่วนใหญ่ลาเดสก็จะอยู่แบบอันดับล่างๆประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ปัจจุบันเขาเล่นทีม speed ไงนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากเล่นผ่านด่านอุปกรณ์แบบไม่มีแบบว่าไม่มีแท้งอ่ะนะครับไม่มีแท้งเลยก็เอาวิลเลียมเข้ามาแทนที่ได้เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยนั่นเองนะถ้าอยากอเนกประสงค์ผมมองว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวของลาเดสเพราะว่าถ้าใครมีโนเอลเนี่ยเอามาคู่กับลาเดสเนี่ยโอ้ชีวิตอยู่ง่ายครับอ่าแต่ถามว่าถ้าใครอยากเล่น speed อยากเล่นไม่มีแท้งอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าวิลเลียมก็จำเป็นเหมือนกันในอนาคตก็ยังได้ใช้อยู่หลักๆก็คือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นลองเอาไปพิจารณาดูเอาเองแล้วกันผมมองว่าความอเนกประสงค์เนี่ยผมมองว่าตัวลาเดสสำคัญกว่านะเพราะว่าวิลเลียมมันมีหลายตัวแทนที่มันได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับอย่างที่บอกเนาะเรื่องของความเร็วก็มีวันทอสก็มีฟินลัน นะการตีบอสเนี้ย ตัวฟินลันนะครับตัวของไอเนี่ยนะแก่น้ำเนี่ยนะครับตัวของแบบว่าตัวนี้เนี่ยแทนที่ตีบอสได้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้มันมีหลายตัวที่แทนที่การตีบอสของเขาได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ buff ดีเวอร์วังอลังการแต่มันเป็นตัวละครที่เร็วที่สุดในเกมอัพเต็มเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบหกเร็วกว่าฟินลันแล้วก็เร็วกว่าวันทอสเพราะฉะนั้นยังไงซักเขาก็ค่อนข้างเร็วมากๆมันเลยเป็นตัวละครเน้น
私が仕切らせてもらうよ。
พี วี พี ซะส่วนใหญ่อันนี้พูดตามตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกตัดสินใจกันดูเอาเองนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ